งานเข้าไปอีกหนึ่งคัน ดำหงาย เสี่ยแทน เจ๊แป้งสั่งลุย อันนี้เป็นสูตรตีเล็ก ดันตูดแล้วไม่ลง เราต้องเอาโซ่ ดึง เพราะว่าตีเล็กเคยเป็นแบบนี้ บรรยากาศที่เทครึกครื้น อ่า ตรวจสอบมีอะไรเสียหายไหม เสียหายยังบ่เท่า
บ่แค่กระบอก
อ๋อ รอดไป
แบบนี้ซื่อๆ
ถือว่าโชคดี
บ่คือของเฮาของเฮาสลักขาดออกเลย
นี่ ก้อนนี้แหละนี่ ใหญ่คือคนขับเลยพี่น้องก้อนขี้ดินมัน <laughs> หงายทองปางงาง เคยเห็นแตะนอนหงาย อันนี้รถดำหงาย <laughs> ไปลุยกันต่อ ลุยกันต่อ ลุยกันต่อ แมคโครเหงาอีกแล้ว <laughs> อ่าจอดให้ยัง
เฮ็ดดี
โอ้ ลืม <laughs> ว่าแต่เจ้าของดำดินแล้ว เกิดไม่ขันวุ่นคำมันก็สิขี่ไปทั้งดินที่ละบาทนี่
สมบูรณ์
แม่นแล้ว ตีเล็ก ตลกอีหลีว่ะ เห็นเขามาวัดแต่ว่าเขามาจอดทำไม บัดใดแท้จราจรติดขัด บัดใดแท้ท่านได้ดำดิน ไป เที่ยวที่สิบห้าตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา อืมอืม โอ้โหโถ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  ไปจวดกันต่อ